การห่ออาหารที่ทานไม่หมดจากร้านอาหารกลับบ้านอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของป๊อปค่ะ ก็เลยออกมาทานอาหารนอกบ้านกัน แต่เรารู้แล้วว่าร้านที่เราเลือกไปทานเนี่ยจะมีพอชั่นที่ใหญ่มากแล้วเราจะทานไม่หมดแน่ๆ เราก็เลยเอากล่องเพื่อเตรียมไปแพ็คกลับบ้านด้วย การแพ็คอาหารกลับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย และร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีบริการห่ออาหารที่ลูกค้าทานไม่หมดให้กลับบ้านอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นการเพิ่มขยะค่ะ เพราะว่าอาหารที่เราห่อกลับเนี่ยทางร้านน่ะก็จะต้องใช้กล่องพลาสติก ถ้าอย่างปริมาณในโต๊ะอาหารของกิฟเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า สามถึงสี่ กล่องที่ต้องใช้ แต่ถ้าเกิดว่ากิฟเอากล่องไปเอง ก็จะสามารถลดขยะได้อีก สามถึงสี่ กล่องเลยทีเดียว รู้ไหมคะว่าในเขตปริมณฑลของเราเนี่ยมีภูเขาขยะที่สูงเท่าตึก ห้า ชั้นอยู่ที่บ่อขยะแพรกษา ถ้าใครอยากจะลองขับรถมาชมก็ลองมาชมดูนะคะว่ามันใหญ่โตขนาดไหนและกลิ่นของขยะเนี่ยกระจายในในรัศมีเป็นถึงแบบคิดว่าเกิน ห้า กิโลเลยอะค่ะ เพราะว่านี่กิฟทานอยู่ที่เมกะบางนา บางวันน่ะก็จะได้กลิ่นขยะลอยมาด้วย ถ้าเราอะเอากล่องหรือปิ่นโตมาห่ออาหารที่ทานเหลือกลับบ้านเนี่ย เราได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ หนึ่ง เราได้ทำบุญ เพราะว่าเรา เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็อันที่สองคือเราได้ประหยัดด้วย เพราะว่ากิฟอะก็ประหยัดมื้ออาหารไปอีกหนึ่งมื้อ นอกจากนี้แล้วมันยังเป็นการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้เราก้าวเข้าสู่สังคมที่เราจะต้องเกิดความเสื่อมในสังขาร ก็คือการเกษียณอายุนั่นเองนะคะ เพราะว่าการปรับการกินในปริมาณที่ลดลงที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายไม่กินมากจนเกินไป และการประหยัดจะทำให้เราอะมีแบบแผนชีวิตที่เราสามารถใช้ในวันเกษียณได้อย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ